สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะวันที่ 30 กรกฎาคม 63 นะคะ แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างขวามือนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ เตือนรับมือฝนถล่มทั่วไทย 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคมนี้นะคะ โอ้ยสิเย็นทั่วฟ้าแล้วเนาะค่ะบัดนี้เนาะ เอาเรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันเลยนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ 1 ฝนตกหนักคลื่นลมแรงทั่วไทย ช่วง 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคมนี้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคม 63 ฉบับที่ 1 ลงวันที่ 30 กรกฎาคม 63 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดิเปรสชันในระยะต่อไป และเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สู่ชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออก และภาคใต้ในช่วงวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคม 63 ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ อันหนึ่งนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เพื่อนก็แจ้งเตือนนะจ๊ะเนาะก็ดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะ ฝนตกนะจ๊ะเนาะ ด้านสำนักงานพยากรณ์น้ำแห่งชาติหรือเพื่อใช้ตัวย่อว่าสทนช.นะคะเผยในช่วง 1-2 สิงหาคมนี้บริเวณที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ฝนตกหนักมี 37 จังหวัดนะคะแยกได้เป็นดังนี้นะคะ ภาคเหนือ 11 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง พะเยาแพร่ น่านกำแพงเพชรสุโขทัยและจังหวัดตาก ส่วนพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 9 จังหวัดได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และขอนแก่นนะคะส่วนพี่น้องภาคตะวันออกมี 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดสระแก้วชลบุรี ระยองจันทบุรีและตราดนะคะ ส่วนพี่น้องภาคใต้มี 12 จังหวัดได้แก่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานี ยะลานราธิวาสภูเก็ตกระบี่ ตรังและสตูลนะคะ พี่น้องภาคใต้ทั้งหมดก็มี 12 จังหวัดพี่น้องภาคตะวันออกก็มี 5 จังหวัดพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 9 จังหวัดนะคะพี่น้องภาคเหนือก็ 11 จังหวัดนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมก็คือพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะเนาะถึงวันที่ 4 สิงหาคมนะคะยังไงพี่น้องก็ติดตามข่าวข่าวเนาะค่ะ MaeGai ได้ข่าวก็จะรีบนำมาแจ้งอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ